สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Attitude DEE วันนี้มีความคิดเห็นของชาวเอเชีย ท่ามกลางการเคลื่อนไหวต่อต้านรัฐประหารที่เมียนมากำลังดำเนินไปอย่างเข้มข้น คนกลุ่มหนึ่งที่ลุกขึ้นมาต่อต้านยืนหยัดท้าทายอำนาจกองทัพเมียนมาอย่างเข้มแข็งก็คือบรรดากลุ่มชาติพันธุ์ มีกลุ่มชาติพันธุ์คะฉิ่นในรัฐคะฉิ่นทางภาคเหนือของเมียนมาที่เคลื่อนไหวต่อต้านรัฐประหารแบบตาต่อตาฟันต่อฟัน ยังมีอีกฝากฝั่งตะวันออกของเมียนมาใกล้กับชายแดนไทย คือกลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยงในรัฐกะเหรี่ยง และกลุ่มไทยใหญ่ในรัฐฉาน ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่เคลื่อนไหวต่อต้านรัฐประหารอย่างสุดตัว สถานการณ์ตามชายแดนไทย เริ่มทวีความดุเดือด จนยกระดับไปสู่การเผชิญหน้าสู้รบครั้งใหญ่ ระหว่างทหารเมียนมากับทหารกลุ่มชาติพันธุ์ ซึ่งอาจมีผลกระทบต่อไทย มาดูข้อมูลแสนยานุภาพทางการทหารของกองทัพไทยที่อยู่อันดับที่ 26 และกองทัพเมียนมาที่อยู่อันดับที่ 38 จากการจัดอันดับแสนยานุภาพทางการทหารทั่วโลกปี 2021 ของเว็บไซต์ globalfirepower.com จากเว็บไซต์ globalfirepower.com ก็มีชาวเอเชียได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับ ว่าพวกเขามีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง
Is the Thailand against Myanmar. Which country is more strong, do you think? Keep watching this new video.
มาเริ่มคอมเมนต์แรกกันเลยครับ จากเมียนมารักประเทศไทยจากเมียนมาแล้วก็มีคนมาต่อคอมเมนต์นี้ 2 คน คนแรกจากไทยแลนด์เคารพชาวเมียนมาจากประเทศไทย หวังว่าชาวเมียนมาจะปลอดภัย คนที่สองจากกัมพูชา ขอให้เมียนมาปลอดภัย คอมเมนต์ต่อไปจากอินโดนีเซีย จงอย่าไว้ใจนายกรัฐมนตรีของไทย เพราะเขาเป็นเพื่อนกันกับพลเอกมินอ่องไล แล้วก็มีคนมาต่อคอมเมนต์นี้จากอินโดนีเซีย ฉันเป็นคนอินโดนีเซีย ฉันเกลียดทั้งคู่ ฉันไม่ชอบสงครามหรือสงครามกลางเมือง เราเคารพชาวเมียนมา เราเป็นเพื่อนร่วมอาเซียนต้องดูแลกัน คอมเมนต์ต่อไปจากบังกลาเทศ รักกองทัพไทยจากบังกลาเทศ คอมเมนต์ต่อไปจากมาเลเซีย สนับสนุนกองทัพไทยจากมาเลเซีย คอมเมนต์ต่อไปจากเมียนมา อาเซียนต้องไม่มีสงคราม เมียนมาและไทยแลนด์มีมิตรภาพที่ดีต่อกัน จะไม่มีสงครามแน่นอน คอมเมนต์ต่อไปจากมาเลเซีย รักประเทศไทยจากมาเลเซีย เราคือเพื่อนกันและพร้อมจะสนับสนุนคุณ คอมเมนต์ต่อไปจากเกาหลีใต้ สนับสนุนไทยแลนด์จากเกาหลีใต้ แล้วก็มีคนมาต่อคอมเมนต์นี้จากเกาหลีใต้ ในปี 1950 เกิดสงครามเกาหลี สหรัฐกับพันธมิตรและไทยได้ส่งทหารไปช่วยเกาหลีใต้ พวกเราเป็นพันธมิตรกันมาอย่างยาวนาน คอมเมนต์ต่อไปจากไทยแลนด์ ข้อมูลในส่วนของกองทัพไทยมีน้อยมาก เพราะกองทัพไม่ค่อยเปิดเผยข้อมูลทางการทหาร ยังมีส่วนที่ลับลวงพรางอีกเยอะ ในสงครามจิตวิทยา ยิ่งข้อมูลออกไปน้อยยิ่งได้เปรียบ คนอื่นไม่รู้แต่เรารู้ความสามารถของตัวเอง คนมีดีไม่โอ้อวดครับ แล้วก็มีคนมาต่อคอมเมนต์นี้จากไทยแลนด์ ใช่ ข้อมูลจากเว็บไซต์นี้ไม่ถูกต้องทั้งหมด ถูกแค่ 39% กองทัพไทยยังมีของดีซ่อนไว้อีกเยอะ คอมเมนต์ต่อไปจากอินเดีย รักทั้งไทยแลนด์และเมียนมาจากอินเดีย คอมเมนต์ต่อไปจากศรีลังกา รักเมียนมาและไทยแลนด์จากศรีลังกา คอมเมนต์ต่อไปจากเวียดนาม ไทยแลนด์และเมียนมามีกองทัพที่ทรงพลัง รักพวกคุณจากเวียดนาม แล้วก็มีคนมาต่อคอมเมนต์นี้จากเวียดนาม ความลับทางการทหารมีมากกว่าที่นำเอามาเปิดเผย ไม่ว่าจะเป็นประเทศไหน คอมเมนต์ต่อไปจากรัสเซีย รักไทยแลนด์จากรัสเซีย คอมเมนต์ต่อไปจากบังกลาเทศ รักประเทศไทยจากบังกลาเทศ และขออย่าให้เมียนมามีสงครามกลางเมือง เหมือนบังกลาเทศที่เคยมีมา ฉันรู้ว่ามันเจ็บปวดมากแค่ไหน เมื่อต้องเจอกับความสูญเสีย คอมเมนต์ต่อไปจากไทยแลนด์ รักชาวเมียนมาทุกคนจากกองทัพเรือไทย หวังว่าพวกคุณจะปลอดภัย และเคารพเมียนมา เราเป็นเพื่อนกันอย่ากลัว คอมเมนต์ต่อไปจากเกาหลีใต้ สนับสนุนประเทศไทยจากเกาหลีใต้ ทหารไทยในสมัยสงครามเกาหลี ได้ฉายาว่าเสือน้อย คอมเมนต์ต่อไปจากกัมพูชา ทัพเรือไทยใหญ่กว่าทัพเรือเมียนมา สนับสนุนประเทศไทยจากกัมพูชา คอมเมนต์ต่อไปจากเมียนมา กองทัพเมียนมา ตอนนี้พวกเขาไม่ใช่ทหารของประชาชนอีกต่อไปแล้ว เพราะพวกเขามีเป้าหมายหลัก คือทำลายประชาชนและประเทศชาติของตัวเอง รักเมืองไทยจากเมียนมา คอมเมนต์ต่อไปจากอินโดนีเซีย รักและพร้อมจะสนับสนุนไทยแลนด์จากอินโดนีเซีย แล้วก็มีคนมาต่อคอมเมนต์นี้จากไทยแลนด์ ขอบคุณ อินโดนีเซียและไทยแลนด์คือเพื่อนกัน ไทยจะไม่ยอมให้ใครมาลุกล้ำอธิปไตย แม้แต่ตารางนิ้วเดียว คอมเมนต์ต่อไปจากมาลดีฟ โลกมนุษย์มันห่วย สังคมมันห่วย เพราะมนุษย์ชอบคุยกันด้วยอาวุธ คอมเมนต์ต่อไปจากซีเรีย สงครามมีแต่ความสูญเสียและความทารุณ จงศึกษาจากประเทศตะวันออกกลาง หรือประเทศของฉันก็ได้ ซีเรีย แล้วก็มีคนมาต่อคอมเมนต์นี้จากซีเรีย สงครามระหว่างประเทศ เกิดจากความขัดแย้งของคนสองประเทศ แต่สงครามในประเทศของฉัน เป็นสงครามกลางเมือง ซึ่งเกิดจากความขัดแย้งของคนในชาติเดียวกัน มันเจ็บปวดยิ่งนัก คอมเมนต์ต่อไปจากเกาหลีใต้ ขอพระเจ้าจงคุ้มครองประชาชนชาวเมียนมาจากเกาหลีใต้ คอมเมนต์ต่อไปจากไทยแลนด์ รู้สึกว่าข้อมูลจะไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะ แต่นำเสนอข้อมูลแบบนี้ก็ดีแล้ว ไม่จำเป็นต้องไปอวดเยอะ เมื่อถึงเวลาก็จะรู้เองว่าใครเป็นใคร แล้วก็มีคนมาต่อคอมเมนต์นี้จากไทยแลนด์ เขารู้ข้อมูลของเราน้อย เรายิ่งได้เปรียบ คอมเมนต์ต่อไปจากฟิลิปปินส์ สนับสนุนประเทศไทยจากฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ต่อไปจากเวียดนาม ไทยแลนด์และเมียนมาต่างฝ่ายก็มีดีกันคนละด้าน รวมถึงเวียดนามด้วย คอมเมนต์ต่อไปจากไทยแลนด์ ผู้นำไทยฉลาด โดยเฉพาะเรื่องที่มีสาระและเป็นประโยชน์ ที่กล่าวมาทั้งหมดตรงกันข้ามกับเรื่องจริงนะครับ มาถึงคอมเมนต์สุดท้ายแล้วนะครับจากติมอร์เลสเต้ ขอให้สงครามระหว่างอินโดนีเซียและติมอร์เลสเต้เกิดขึ้นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นครั้งสุดท้าย อย่าให้เกิดขึ้นอีกเลย ขอพระเจ้าจงคุ้มครองประชาชนชาวเมียนมาที่ออกมาเรียกร้องสิทธิอันชอบธรรม นี่เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวเอเชีย ในความคิดเห็นทั้งหมดไม่สามารถเหมารวมว่าความคิดเห็นทั้งหมดเป็นอย่างที่ได้ฟัง และผู้ชมท่านใดอยากจะแสดงความคิดเห็น เชิญแสดงความคิดเห็นของท่านใต้คลิปนี้เลยครับ